สวัสดีครับเวิร์กช็อปนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปการสร้างฟอนต์กับการใส่ Special Effect นะครับ การตกแต่งฟอนต์ก็สำคัญอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ามันสามารถดึงดูดความสนใจจากคนดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบนี้กันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ มีแสงพุ่งออกมา เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามันจะยากหรือง่ายยังไงครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับโปรแกรม Photoshop แล้วไฟล์ New เราจะตั้งค่า Workshop Art ของเรานี่นะครับ 600คูณ400 พิกเซลนะครับ หน่วยต้องเป็นพิกเซลนะครับ มันจะได้แบบคอมไม่ค้างฮะค่า res 72 color mode ก็ RGB สุดท้ายก็ background ก็เป็น white ตอบโอเคนะครับ มาดูตัวอย่างตัวอย่างอย่างนี้มี background เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวก็ใส่สีดำไปก่อน นี่ครับ background ตัวนี้นะครับ ดูใหม่นะ แผ่นบนนะครับ ตัวบนมันมีสี่เหลี่ยม 2 ตัว ตัวบนกับตัวล่างนะครับ ลองคลิกหนึ่งครั้งตัวบน มันก็จะเป็นการเทสีให้นะครับ ก็นี่เลือกสีดำเลย โอเคนะครับ การเทสีก็ไม่ยากครับนี่ดูครับ มันจะมีการเติมสีแบบ gradient tool กับ paint bucket เดี๋ยวเราจะลองเทสีแบบ paint bucket ก่อน paint bucket ก็นี่ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อย นี่คือ background สีดำซึ่งไม่ยากนะ เห็นไหมหนึ่งตัวแล้ว ต่อไปเราก็จะสร้างฟอนต์ ฟอนต์มีชื่อว่า Sport นะครับ Sport ก็เลือกตัว T มา ซึ่งมีเครื่องมือตัว T ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 ตัวให้เลือกนะครับ horizontal vertical horizontal แบบ mask แล้วก็ vertical แบบ mask เดี๋ยวตัวแรกเลย เราจะเรียนตัวแรกเนี่ย horizontal type tool ที่เห็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในห้องเรียนเราเนี่ย เราชอบที่จะคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วสร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อน แล้วค่อยพิมพ์อย่างนี้นะครับ ก็ไม่แนะนำนะเรียนไม่แนะนำนะขอเนี่ยลบก่อนลบก่อน เอาใหม่นะครับ ตัว T ต้องทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปเลือกสีก่อน สีในการสีตัวอักษรนะครับ เราเลือกตัวแรกเอาใหม่ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกเป็นสีขาวแล้วกันมาดูตัวนี้ตัวอย่างเป็นสีเอาสีขาวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นสีนี้ สีขาวก็โอเค หรือว่าบางคนชอบแบบว่าเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะ มี 2 ที่ครับ Photoshop นี่มันพัฒนามาให้เราแบบง่ายๆนะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ Sport Sport นะครับ เห็นไหมถ้าจะขยับ เราก็มาคลิกที่ลูกศร move นี่นะครับ ทุกครั้งนะคืออยากให้นักเรียนทำเป็นแบบเป็นนิสัยครับ เครื่องมือ move สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ เห็นไหมขยับได้ การที่จะขยายฟอนต์เราก็ Ctrl T นะครับ กด Shift ค้างไว้ดึงอย่างนี้ ง่ายนะครับ ง่ายง่าย ได้ไซส์ที่ต้องการเสร็จเนี่ยก็ Enter เลย เห็นไหมครับ Enter เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นฟอนต์ซ้อนฟอนต์นะครับ ดูนะ ฟอนต์ตัวที่ 1 เรามี Response เดี๋ยวเรา ก๊อป layer นี้อีกทีหนึ่งดึงมาใส่ตรง New Layer นี่ครับ หรือว่าใครไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบดึงแบบนี้ ชอบแบบไฮโซหน่อยก็Ctrl J ครับ เห็นไหมมันก็จะสร้างขึ้นมาเองเลย เห็นไหม layer ปิดตาตัวบนไว้ โอเค เราจะรวม 2 ตัวเข้าด้วยกันนะครับ การรวม layer ก็คง น่าจะจำได้นะ Ctrl E ครับ Ctrl E นะครับ เราจะใช้คีย์ลัด เราจะไม่ใช้เมนู ถ้าไปเมนูก็ลง layer แล้วก็ merge down แต่เราไม่ใช้เราขอเป็นคีย์ลัดแล้วกัน เวลาทำงานมันจะได้รวดเร็วนะครับ Ctrl E นะครับ รวมเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนที่1นะครับ คือรวม layer ขั้นตอนที่ 2 เราจะคลี่มันออกคลี่นะครับ เราจะสร้างแสงลำแสงก่อน เราจะคลี่มันก็มา distort polar นะครับ polar ก็จะมี2 option ให้ เราเลือก polar to rectangular นี่คลิกนะครับ เรามาซูมเอาดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่อย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนะฮะ ถ้าใครได้แบบนี้เสร็จก็โอเคได้ เห็นไหมมันจะคลี่ออกครับ ต่อไปเราจะหมุนให้ไปในทิศทาง อย่างนี้นะ image rotate นะครับ หรือ rotation นะครับ 90 องศา CW ปุ๊บ เห็นไหมหมุนฝั่งนี้นะ เป็นแนวตั้งนะ นักเรียนตามให้ทันนะครับ หมุนมาเสร็จเราจะเป็นขั้นตอนการดึงแสงและหรือว่าการใช้เอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ การดึงแสงนี่ก็ไปนี่ filter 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 style wind wind นะครับ wind wind นี่ ซูมเอาดูนิดนึงว่าเห็นนะครับ มันจะมีติ๊กระหว่างwind base แล้วก็อะไรเนี่ย ไม่รู้ครับ นี่ฮะ wind คือคล้ายๆลมพัดมาไงไม่รู้ เห็นไหมครับ ถ้าติ๊ก right นะครับ ก็จะไปอย่างนี้ ถ้าติ๊กleft ไปอย่างนี้แล้ว right ก็จะมาฝั่งนี้ คือลมหรือทิศทางของที่มันจะพุ่งไปจะพุ่งไปทางด้านซ้าย ลมจะเข้าด้านนี้ อ่ะ เสร็จนะครับ ก็โอเค โอเค เสร็จแสงลำแสงยังไม่มีความแข็งแรง ลำแสงต้องแข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดึงแสงเพิ่ม Ctrl F Ctrl F นี่คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการทำซ้ำกับคำสั่งเดิม ก็คือคำสั่งล่าสุดที่เราสั่งไปนะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มคำสั่งอีก แล้วก็ Ctrl F เลย F นะครับ เห็นไหมครับ F 2ครั้ง ถ้า 3 ครั้งเป็นยังไง ถ้า 3 ครั้ง 3 ครั้งก็จะแรงขึ้นอย่างนี้ครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เราหมุนเป็นแนวตั้งแล้วก็จะกลับนะครับ image rotate ตัวนี้ 90 องศา CCW นะครับ เห็นไหมกลับขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว อันนี้มันอยู่ในสถานะการคลี่นะครับ เราจะไงอ่ะ เราจะให้มันกลับมาเป็นตัวอักษรเหมือนเดิมก็จำได้ไหมครับ filter distort polar เห็นไหมครับ polar อย่างเงี้ยดู เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็มาตัวบน เห็นไหมครับ กลับมาดูตัวอย่างนะฮะ rectangular to polar นะครับ ทีแรกเรา polar ขึ้นก่อนนะครับ เห็นไหมโอเคต่อโอเค นี่ครับ ลำแสงที่เป็นเอฟเฟกที่เราสร้างเนี่ย ดูดีนะครับ แสงสีขาว มาดูตัวอย่างที่เราคือเป้าหมายของเรานี่ครับ แสงสีนี้ อ่ะ ไปดูกันว้าวก่อนอื่นนะครับ ผมว่าลำแสงตัวนี้มันยังแข็งไปนะ เดี๋ยวให้มันนิ่มนวลตาหน่อยนี่ครับ เป็น selection ในลักษณะวงกลมนะครับ มันดึงเป็นวงรีอย่างนี้นะใส่ค่า filter ไม่ใช่ดิ ใส่ค่า feather นะครับ feather คือความเบลอของมันก็สัก 20 ก็พอ ความเบลอ20นะตอนนี้นี่การเลือกเราอยู่เลือกตรงนี้นะครับ แต่เราจะกระทำด้านนอก ด้านนอกเราต้องเป็นControl Shift I นะครับ Control Shift I เป็นการเลือกตรงข้าม ถ้าใครสงสัยว่าไอ้ Control Shift I มาจากไหนนะครับ คุณก็ไปนี่เลย Select นี่ เห็นไหมครับ Inverse คือเลือกตรงข้ามกันเลยครับ โอเคนะครับ เราก็จะไป Filter Blur Blur แล้วก็ Radius Blur Radius มันจะมีเบลออยู่2แบบนะครับ แบบ Spin วงกลมเลยกับ Zoom เราเลือก Zoom นะครับ เอาสักเท่าไหร่ดีตัวนี้ก็สัก60แล้วกันนะครับ60 การซูม 60 เห็นไหมครับ ก็โอเคฟึบเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเบลอแล้ว ถ้าเราจะกระทำคำสั่งเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งจำได้ไหมครับ คีย์ลัดคือ Control F นะครับ นี่เห็นไหมมันก็เริ่มเบลอแล้วปึ๊บนะครับ โอเค Control F 2ครั้งแล้วมีความรู้สึกว่ามันนิ่มนวลตาขึ้นมาเนี่ย ก็ยกเลิก ยกเลิกจำได้ไหมยกเลิกก็เป็น Control อะไรครับ Control D นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วฟับมาดูกันนะครับ นี่ตัวอย่างต้องการแบบนี้ แต่แสงลำแสงยังเป็นสีนี้อยู่มานะครับฟอบใส่สีการจัดการรูปภาพเคยเรียนมันแล้วครับ นี่ Image Adjustment แล้วก็ Color Balance หรือว่าให้ใช้เป็น Ctrl B แล้วกันเห็นไหม Ctrl B นะครับดู Ctrl ค้างไว้แล้วกดตัว B นะครับ เป็น Color Balance โทนสี ตอนนี้มันอยู่ที่ mid tone นะครับ mid tone แล้วก็เลื่อนไป สีแดง แดงกับเหลืองนะครับนี่ครับสำคัญเสร็จ mid tone เสร็จก็มา shadow คือเราไม่ต้อง fix ว่ามันจะตัวเลขค่าตัวเลขเท่าไหร่เราไม่ fix นะฮะ เราดูโทนสีเอา ดึงสีแดงปั๊บเห็นไหมครับเหลือง เหลืองมันจะเป็นสีแบบโทนเพิ่มความร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ย มาดูสุดท้าย highlight highlight ก็ แดงถ้าแดงเกินความร้อนแรงมันจะไม่มีนะดูนะถ้าใส่สีเหลืองเพิ่มไปเพิ่มเห็นนะครับความประกายร้อนแรงมากขึ้นเนี่ยโอเคนะครับ ตอบโอเค นี่ครับเห็นไหมครับเอฟเฟกตัวที่ 1 แต่เราจะสังเกตได้ว่าบางเครื่องนะครับ บางเครื่องจะเป็นสีดำอยู่ แต่บางเครื่องจะเป็นออกโทนสีแดงนะครับ background ที่เราเคยสร้างไว้ในตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆนะครับที่สร้าง background เดี๋ยวเราจะคืนความเป็นสีดำมันจะมีความโดดเด่นมากขึ้นสีดำนะครับ ไปก็ image adjustment นะครับ ก็อะไรนะ selective color นะ selective color เราต้องการทำกระทำกับวัตถุที่เป็นสีดำก็มา black เพิ่มไปสัก 80 80 80 แล้วก็ 100 เห็นไหมครับ เป็นการผสมผสานกันระหว่าง สี cyan magenta yellow แล้วก็สีดำนะครับ ตอนนี้ต้องติ๊กคำabsolute นะ เห็นนะ ตัวอย่างครับ สีดำเลยนะ เมื่อกี้เป็นสีออกโทนแดงเนี่ย โอเค เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว สุดท้ายเลยเราเคยปิดตาไอ้เจ้านี่ครับ ซึ่งมันหลับมานานแล้ว เราก็เปิดตาให้มันก็คลิกตรงนี้ครับ รูปตานะ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม คลิกให้มันลืมตาขึ้นมาซะ หลังจากที่มันหลับมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีตัวนี้ก็ double click การ double click มี 2 แบบนะครับที่ 3 แบบที่สอนนะครับ คือ double click ที่ตัว T double click ที่ ชื่อของ layer แล้วก็ double click ที่ว่างด้านหลังนะครับ ให้ double click ที่ล่างที่ว่างข้างหลัง เห็นไหมครับ มันก็จะมีสไตล์ตัวนี้เขาเรียกว่าเอฟเฟกนะฮะ นี่คือ มันเขียนว่า style layer แต่ว่าจริงๆ แล้วเวลา ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่าเอฟเฟกให้เราเข้าใจง่ายๆ คือเอฟเฟกแล้วกันนะครับ ก็ color overlay เราคลิกสีนะครับ เราเปลี่ยนสีได้คลิกหนึ่งครับ มีปัญหาอยู่นิดนึงครับ คือบางคนเนี่ย คุณเวลาครูสั่งนะครับ ว่าให้ใส่ color overlay จะติ๊กอย่างเงี้ยครับ ติ๊กมันได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันไม่มี option ขึ้น ไม่แนะนำนะครับ ให้คลิกตรงกลางเลยตรงกลางตรงนี้เลยครับ คลิกแล้วมันจะมี option ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยน นะครับ เป็นสีอะไรสี ดูต้นฉบับนะครับ เป็นสีส้มๆ ออกส้มๆนะครับนี่ครับ ส้มๆ แล้วมีเงาเป็นสีเหลือง สีส้มเสร็จ เงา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 คือ stroke ครับ stroke stroke เป็นสีออกเป็นโทนสีเหลืองนะฮะ โทนสีเหลืองเหลืองไหนอ่ะเหลืองเหลืองประมาณนี้ครับ ก็โอเค มาดูการ soft ภาพเป็น อะไรดีอ่ะ เป็น multi นะครับอ๋อ multi ก็โอเคอยู่นะครับ แต่งสีนิดนึงนะครับโอ้เลย เข้มขึ้นนิดนึง อ่ะโอเคประมาณนี้ overlay ก็เป็นสัก นี่ดูสมจริงเลยครับ โอเค นี่ครับ ก็เวิร์กช็อปนี้นะครับ เป็นการสร้างเอฟเฟกให้กับฟอนต์ในสไตล์ที่แบบ คล้ายๆเป็น แรงระเบิด ความแรงความร้อนแรงของเวิร์กช็อปนี้ครับ มันก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆหลายๆเวิร์กช็อปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเวิร์กช็อปนี้ขอจบแค่นี้ เดี๋ยวเราเจอกันในเวิร์กช็อปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ คือทุกชั่วโมงหลังจากที่สอนมาแล้วเราจะมีวิดีโอย้อนหลังแบบนี้นะครับ ให้ไปฝึกทำกันสำหรับวันนี้ก็วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ